สวัสดีค่ะ BB Honey Wish ยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะ หัวข้อวันนี้ก็จะเป็นหัวข้อคลิปสั้นๆนะคะ หัวข้อที่เราจะทำกันในวันนี้ก็คือ เขามีอะไรอยากจะบอกกับคุณนะคะ เขามีอะไรอยากจะบอกกับคุณนะคะ นึกถึงหน้าอัครเดชเอาไว้นะคะ นึกถึงหน้าพรประภาของคุณเอาไว้นะคะ แล้วไปฟังคำทำนายกันว่า เขามีอะไรอยากจะบอกกับคุณนะคะ สวัสดีค่ะ ชาวกลุ่มที่ 1 คนที่เลือกไกด์บุ๊กเล่มนี้นะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่า เขามีอะไรอยากจะบอกกับคุณล่วงมาเลย Four of Swords เหรอ ได้คุยกันหรือเปล่าเนี่ย มา คนคนนั้นเขามีอะไรอยากจะบอกกับคุณคะชาวกลุ่มที่ 1 เขามีอะไรอยากจะบอกคุณ Eight of Swords Six of Pentacles Devil <coughs> Knight of Pentacles โอเค ถามว่าเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ ชาวกลุ่มที่ 1 เนี่ย <coughs> เท่าที่เห็นนะ เราว่าเขาดูคุณไม่ค่อยออก กลุ่มเนี้ย เขาดูคุณไม่ค่อยออก เขารู้สึกว่าการที่เขาเจอหน้าคุณ การที่คุณกับเขาแบบมาวนเวียนด้วยกัน บางคนอาจจะทำงานที่เดียวกันนะคะ เขาไม่มั่นใจว่าคุณเนี่ยคิดกับเขามากกว่านั้น หรือแค่มาแซว หรือแค่มาเล่นๆกับเขากันแน่นะคะ เพราะบางคนเนี่ยเขาเห็นว่าบางทีเนี่ยคุณก็เหมือนจะสนใจเขานะ แต่บางทีเนี่ยเขาก็ รู้สึกว่าคุณนิ่งๆ คุณไม่ได้พยายามอะไรนะคะ แล้วก็บางคนนะ เป็นเคสที่ เขาอ่านใจคุณไม่ออก ดูคุณไม่ออก กับอีกเคสหนึ่งนะคะ เป็นความสัมพันธ์แบบบางคนอาจจะเป็น friend with benefit ก็ได้ คือ ถามว่าเขาอยากบอกอะไร เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ย มันตอบโจทย์กันทางด้านเซ็ก ตอบโจทย์กันทางด้านแบบความต้องการ นะ แต่ถามว่าเขาอยากพัฒนาไปมากกว่านี้ไหม เขาอยากจะเนิบๆช้าๆไปก่อน เขายังไม่อยากจะรีบร้อนกับความสัมพันธ์นี้นะคะ แต่ถามว่าเขาจริงจังกับความสัมพันธ์นี้ไหม เราว่าเท่าที่เห็นนะไพ่ตรงนี้จะบอกว่าไม่จริงจังเลยก็ไม่ได้ คือเขาค่อนข้างจริงจังกับความสัมพันธ์นี้ แต่เขาเป็นคนที่ไม่รีบนะคะ เราไม่รู้ว่าเขามีปัญหาเรื่องแบบ เรื่องปัญหาแบบเหมือนมีปมอะไรสักอย่างเกี่ยวกับเรื่องความรักหรือเปล่านะคะ ถ้าเป็นคนก่อนๆเนี่ยเขาอาจจะรีบคบหาเป็นแฟน รีบทำทุกอย่างให้มันเสร็จสรรพไปนะคะ แต่พอมาเป็นคุณเนี่ย เขาต้องช้าๆ เท่าที่เห็นตรงเนี้ย เขาต้องช้าๆ เพราะว่าด้วยประสบการณ์เก่าๆของเขาด้วย แล้วก็อาจจะ รวมถึงตัวคุณด้วย คือเขาอาจจะเห็นว่า <coughs> คุณดูแบบ ดูยังวางตัวไม่เป็นในความสัมพันธ์นี้เขาก็เลยแบบ โอเคเขารอคุณนะ เขารอคุณ เขารอให้คุณพร้อมอยู่ แล้วก็ <coughs> ถ้าเป็นไปได้นะ เขาก็อยากให้คุณอยู่ในชีวิตเขาไปนานๆนะ ไม่อยากให้ความสัมพันธ์นี้มันหายไปไหน นะคะ แต่บางคนเนี่ยเขาก็ไม่อยากให้คุณนิ่งมากจนเกินไป นะคะ โอเค กลุ่มที่1ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไปต่อกับชาวกลุ่มที่2กันค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวกลุ่มที่2 คนที่เลือกไกด์บุ๊กเล่มนี้นะ มาเดี๋ยวมาดูกันว่า คนที่คุณนึกถึง คนที่คุณถามถึงเนี่ย เขามีอะไรอยากจะพูด อยากจะสื่อสารกับคุณนะคะ Three of Cups <clears throat> Six of Pentacles เขามีอะไรอยากจะพูด อยากจะสื่อสารกับคุณคะ The Sun Nine of Cups กรณีแรกนะ เขาอาจจะอยากบอกคุณว่า เขายังอยากที่จะเลือกอยู่ เขายังอยากที่จะเลือก เขายังอยากที่จะอยู่แบบนี้ เขายังอยากให้ความสัมพันธ์มันเป็นแบบนี้ เป็นเพื่อน เป็นพี่น้อง เป็นแบบนี้ไปก่อนนะคะ เขาอาจจะยังไม่พร้อมที่จะพัฒนาตอนนี้นะคะ บางคนนะ เป็นความสัมพันธ์ที่ มัน คุณน่าจะรู้อยู่แล้วว่าเขาอะ เป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์ เป็นคนที่มีใครหลายๆคนให้ความสนใจเขานะคะ บางคนอาจจะทำงานที่เดียวกันได้ หรือเป็นสถานศึกษาเดียวกันได้นะคะ อยู่ในบริเวณเดียวกันได้นะ ภาพที่คุณเห็นเนี่ย คุณก็จะเห็นว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์ มีคนให้ความสนใจเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนสูงอายุหรือ เด็กๆเนี่ยก็คือแบบ ชอบเขานะคะ บางคนเขาน่าจะเป็นคนที่มนุษยสัมพันธ์ดีนะ คือ เขาอยู่ในจุดที่แบบ โอเค เขาพอใจกับจุดนี้ที่เขาเป็นอยู่นะคะ คือเราไม่แน่ใจว่ากลุ่มนี้คุณแฮปปี้กับความสัมพันธ์นี้หรือเปล่า แต่เขารู้สึกว่าโอเค ความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ตอนนี้เขารู้สึกว่ามันโอเคแล้ว เขารู้สึกว่ามันดีแล้ว อยู่ในจุดที่เขารู้สึกว่า มันควรจะอยู่แบบนี้ไปก่อน อะไรอย่างนี้นะคะ กับบางคนเนี่ยเขาไม่มั่นใจว่าคุณน่ะโสดจริงหรือเปล่า หรือมีตัวเลือกนะคะ คือเท่าที่เห็นตรงเนี้ย บางคนเขาอยากจะบอกคุณว่าเลิก friendly ได้แล้ว เลิกเป็นคนแบบ open ให้คนอื่นได้แล้วแบบ เลิกเจ้าชู้สักทีอะไรอย่างเงี้ยแบบเขาไม่ชอบเวลาเห็นคุณแบบไป flirt ใครไปเล่นกับใครไปคุยกับใครนะคะ จะคุยในเชิงไหนเขาก็ไม่ชอบนะคะ โดยเฉพาะคนที่เป็นเพศตรงข้ามอะนะ คือเขาค่อนข้างแบบ เราว่าเขามีความ เขาชอบคุณนะ เขาชอบคุณชื่นชมคุณ แต่เขาก็ไม่ค่อยโอเคกับบางทีเวลาแบบมีใครเข้ามาเล่นกับคุณ มีใครเข้ามาคุยกับคุณอย่างเงี้ย คือเขา เราว่าเขาก็แอบหึงแหละ แอบหึง ไม่ชอบเท่าไหร่นะคะ เขาก็อยากจะบอกคุณว่าเพลาๆหน่อยแบบ เพลาๆเรื่องนี้หน่อยอะไรอย่างเงี้ย บางคนถ้าเกิดคุณแบบว่ามีแฟนแล้ว แล้วแบบมีคนเข้ามาคุยกับคุณอยู่เรื่อยๆเนี่ย เขารู้นะ เขารู้นะว่าใครแบบ ใครเข้ามาเป็นช้อยให้คุณบ้าง ใครเข้ามาเล่นกับคุณบ้าง ใครเข้ามาคุยกับคุณบ้าง เขารู้นะ อะไรแบบนี้นะคะ โอเค ชาวกลุ่มที่2ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไปต่อกับชาวกลุ่มที่3กันค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวกลุ่มที่3 คนที่เลือกไกด์บุ๊กเล่มนี้นะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่า คนที่คุณนึกถึง คนที่คุณมาถามถึงนะ เขามีอะไรอยากจะบอกกับคุณคะ ชาวกลุ่มที่3 เขามีอะไรอยากจะบอกกับคุณคะ Queen of Swords Ace of Wands Temperance King of Swords โอเค เขาสังเกตได้ว่าคุณเปลี่ยนไปนะคะ กลุ่มนี้ นะ ส่วนใหญ่แล้วกลุ่มนี้เนี่ยเขาน่าจะแบบจับสังเกตได้ว่า คุณเปลี่ยนไปหรือเปล่า คุณไม่เหมือนเดิมหรือเปล่า อะไรแบบนี้นะคะ บางคนเนี่ยช่วงนี้นะ เป็นช่วงที่คุณกับเขาเนี่ย energy เหมือนกันเลย King of Swords Queen of Swords นะคะ ไม่แน่ใจว่าทั้งคุณทั้งเขาเนี่ย ตอนนี้ต่างคนต่างมีทิฐิหรือเปล่านะคะ แต่เราไม่เห็นว่าการติดต่อสื่อสารของคุณกับเขาเนี่ยมันจะหายไปไหนนะ เหมือนยังคุยกันอยู่ แต่ตอนนี้อยู่ในช่วงที่แบบ ใช้อารมณ์ในการพูดคุย ต่างคนต่างใช้เหตุผลในการเข้ามาพูดคุยนะคะ จนมันกลายเป็นว่าตอนนี้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะมันไม่โรแมนติก มันไม่เหมือนเดิมนะคะ ถามว่าเขาอยากบอกอะไรกับคุณนะ เขาอยากบอกกับคุณว่าช่วยลดแบบ ลดอีโก้ลงมาหน่อยได้ไหม อะไรแบบนี้ เขาอยากปรับความเข้าใจกับคุณนะ จริงๆแล้วอะคือเขาก็ยังอยากเจอ ยังอยากพูดคุย ยังอยากเดินทางมาหาคุณอยู่นะ แต่แบบบางคนมันน่าจะอยู่ในช่วงที่ มีปัญหากันอยู่ แล้วก็ไม่ค่อยแน่ใจว่า ไอ้ plan ที่คิดเอาไว้อะมันจะได้ทำหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย บางคนเป็นแบบนี้นะ คือเขาก็ยังอยากพูดอยากคุยอยากเจอกับคุณนะคะ แล้วก็บางคนเนี่ย มันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณและเขาค่อนข้างที่จะมีฟอร์มนะคะ คุณไม่ทำอะไรเขาก็ไม่ทำอะไรนะคะ ใจจริงแล้วเนี่ยเขาก็อยากจะบอกคุณว่าจริงๆอ่ะมันไม่ใช่อย่างที่คุณเห็นนะ คือไอสิ่งที่เขาแสดงออกไปเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่เขาอยากจะ present ให้คุณรู้จริงๆอะไรเงี้ยเขาจริงๆแล้วเขาสนใจคุณนะอะไรเงี้ยแต่คุณแบบคุณมาด้วย energy นี้อ่ะเขาก็ไม่รู้ว่าจะ สมมติคุณเดินเข้ามาแล้วแบบ ไม่ยิ้มอ่ะเขาก็ไม่รู้จะยิ้มให้ทำไมอ่ะ มันจะเป็นลักษณะนี้ นะคะ ก็คือสิ่งที่คุณเห็นมันไม่ใช่สิ่งที่เป็น นะคะ กลุ่มที่ 3 ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไปต่อกับชาวกลุ่มที่ 4 ค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวกลุ่มที่ 4 คนที่เลือก guidebook เล่มนี้นะ มา เดี๋ยวขอดูหน่อยค่ะว่าคนคนนั้นเนี่ยเขามีอะไรอยากจะพูดอยากจะบอกกับคุณคะชาวกลุ่มที่ 4 Page of Wands แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ <laughs> Hierophant โอเค เขาอยากบอกอะไรกับคุณ Wheel of Fortune Ace of Cup โอ้กลุ่มนี้ เขามีอะไรอยากจะบอกกับคุณนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนนะ ถ้าเกิดเป็นสถานะที่โอเคเพิ่งเริ่มต้นพูดคุย คุณยังเป็นคนหน้าใหม่ๆในชีวิตเขาเนี่ย เขาก็อยากรู้จักคุณให้มากกว่านี้ อยากสนิทสนมกับคุณให้มากกว่านี้ อยากเข้ามาทำความรู้จักกับคุณให้มากกว่านี้นะคะ เขาไม่ได้อยากรู้จักคุณแค่คนเดียวนะ เขาอยากรู้จักเพื่อนคุณ อยากรู้จักครอบครัวคุณ อยากรู้ เหมือนอยากรู้ประวัติความเป็นมาของคุณนะคะ กลุ่มนี้นะ ถามว่าเขาแบบอยากบอกอะไรกับคุณ เขาอยากบอกว่าเขาชอบคุณนะ เขารักคุณนะอะไรเงี้ยแบบ กลุ่มเนี้ย คือเขามันมีความรักอยู่ในนั้นนะคะ แล้วก็คนที่โอเค ถ้าเกิดเป็นคนคุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ เขาก็เริ่มชอบคุณแล้วแหละ เริ่มชอบคุณ เริ่มอยากจริงจังกับความสัมพันธ์นี้มากขึ้นนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะถึงขั้นแบบ เขาอาจจะมองอนาคตไว้แล้วว่าโอเค อยากมี commitment กับคนนี้ อยากตกลงคบหากับคนนี้นะคะ คนนี้ค่อนข้างน่าสนใจนะคะ แล้วก็คนที่คบหากันแล้วเนี่ยเขาก็ยังรักคุณอยู่นะคะ ยังรักคุณอยู่ บางคนถ้าเกิดกลุ่มนี้เงียบหายไปแล้วเนี่ย มันมีเปอร์เซ็นต์ว่าเขาจะติดต่อมาหาคุณใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วการติดต่อเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะจริงจังนะคะ มาด้วยความคิดถึงมาด้วยความรู้สึกนะคะ ไม่ได้ใช้เหตุผลอะไรเลยในความสัมพันธ์นี้นะคะ ใช้ความรู้สึกล้วนๆนะคะ กลุ่มนี้ค่อนข้างดีนะคะ คือเขา โอเค ถ้าเกิดคุณเป็นคนหน้าใหม่ๆในชีวิตเขาเนี่ย เขาก็ รู้สึกสนใจคุณนะ อยากรู้จักให้มากกว่านี้ อยาก พัฒนาความสัมพันธ์เร็วๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ กลุ่มที่ 4 ก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าชอบวิธีการอ่านไพ่ของเรานะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดอยากอ่าน Pick a Card อะไรเพิ่มเติมนะคะ สามารถไปอ่านได้ที่เพจได้ที่ IG ของเรานะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย